สู้เพื่อตัวเอง สู้เพื่ออนาคตของประเทศไทย ผมซาบซึ้งใจ ที่พี่น้องชาวกรุงเทพ ได้ให้การต้อนรับอย่างดี พวกเราเดินกันถนน พี่น้องชาวกรุงเทพมีน้ำใจ เอาส้มสูบลูกไม้ขนมนมเนยมายื่นให้ เอาเงินมาให้เรา5 บาท 10 บาท 20 บาท 50 บาท 100 บาท 1,000 บาท 10,000 บาท ผมและพี่น้องมวลมหาประชาชนซาบซึ้งใจ ทุกครั้งที่ท่านยื่นเงินให้สู้ด้วยกันครับ นี่คือกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ เมืองศรีวิไลของท่าน ของชาวกรุงเทพ ออกมาปกป้องเมืองกรุงเทพเถอะครับ อย่าให้กลายเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อน อย่าปล่อยให้โจร500ออกมาฆ่าคนกลางถนน ออกมาสำแดงฤทธิ์สำแดงอิทธิพล โดยไม่เกรงใจเจ้าของบ้านคือคนกรุงเทพอีกเลย พี่น้องชาวกรุงเทพครับออกมาร่วมมือกับเราเถอะครับมากันให้หมดทุกคนนะครับเราถึงจะสู้มันได้เราถึงจะต้านมันได้ครับพี่น้องครับ ผมคงจะกราบเรียน กับพี่น้อง ประชาชนคนไทยทั้งประเทศ พี่น้องข้าราชการ และพี่น้องชาวกรุงเทพทุกท่าน เพียงแค่นี้ สำหรับวันนี้ แต่กราบเรียนด้วยหัวใจ พูดแทนหัวใจของมวลมหาประชาชนที่ได้แสดงตนเป็นผู้ต่อสู้เพื่อชาติเพื่อแผ่นดินเป็นแนวหน้าให้ท่านทั้งหลายว่า พวกเรา รอท่านทั้งหลายอยู่ทุกวันทุกนาทีมาเถอะครับ ต้องเรียนให้พี่น้องชาวกรุงเทพทราบ เราจำเป็นที่จะต้องยกระดับการต่อสู้ ให้เข้มข้นแข็งแรงขึ้น เพราะต้องการที่จะขับไล่ยิ่งลักษณ์ จึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่า พี่น้องชาวกรุงเทพทุกสาขาอาชีพ คงจะได้เข้าใจ และเห็นใจในความจำเป็นที่เราจะต้องยกระดับการต่อสู้ เพื่อที่จะ ให้การต่อสู้ครั้งนี้สำเร็จลงโดยรวดเร็วและชัยชนะเป็นของประชาชนเพื่อลูกเพื่อหลานของท่านทั้งหลายชาวกรุงเทพทุกคนด้วยครับขอบคุณครับ
ทุกท่านนะครับ ช่วยกันร้องนะครับไม่ทราบว่าอีกนานเท่าไหร่
ขอบคุณมากค่ะ กำลังจะมีประกาศ เศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ปี 2514 ที่ต้องการการปฏิรูปต่อ 65,000 บาทเช่นกันค่ะ ค่ะ กันนะคะ 128,420 บาทค่ะ ค่ะรับมอบนะคะจากกลุ่ม ชมรมข้าราชการบำนาญและข้าราชการครูจังหวัด วันนี้นะคะจะขอลงหุ้นกับกำนันด้วยเงินจากการขายขี้ยางมาค่ะ 101,199 บาท 101,199 บาทค่ะ ขายขี้ยางมาค่ะนี่เงินจากการขายขี้ยางมาค่ะ ก็กลุ่มเทศบาล อันนี้จากหาดใหญ่นะคะเทศบาลเมืองทุ่งต้นเสา ทันเสา
ตำเสาเทศ